นี่ครับ สวัสดีตอนเย็นๆ ครับ อยู่กับยูนชาแนลนะครับ วันนี้พาทุกคนมาให้อาหารปลานะครับผม ให้อาหารปลาอยู่สระหลังบ้านนะครับผม เอามาลงวันนั้น 1,000 ตัวนะครับ ลงได้ 3 วันแล้ว เดินผ่านมาก็จะเป็นสวนหมากนะครับผม สวนหมาก นี่กำลังออกลูกสวยนะครับผม หลายคนก็อาจจะมีคำถามนะครับผม ปลูกหมากเยอะแค่ขนาดนี้นะ จะเอาไปขายให้ใครนะครับ ปกติแล้วนะครับผม ถ้ามันออกลูกหรือออกผลนอกฤดูก็จะขายผลสดได้นะครับผม แต่ถ้ามันออกแล้วผลผลิตมันตกต่ำ เราก็มีการขายเมล็ดนะครับผม เอาไปตากแดดแล้วก็ขายเมล็ดนะครับผม อยู่ที่กิโลละ 80 กว่าบาท เอาไปทำพวกครีม ทำพวกเครื่องสำอางนะครับผม ซึ่งหมากสดก็อยู่ที่ 160 บาทนะครับ ดูปลากันดีกว่า ปลา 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 น้ำอาจจะดำหน่อยนิดนึง ดำเพราะว่าใบไม้นะครับผม โอ้ มีปลาตายด้วยตัวหนึ่ง นี่ครับผม บรรยากาศยามเย็นให้อาหารปลา ยังไม่ได้ทำตาข่ายคั่นเอาไว้ข้างบน เผื่อนกเผื่ออะไรมันจะมาจับลูกปลากินนะครับ อย่าให้มันอิ่มเยอะนะครับผม อย่าให้มันอิ่มเยอะ เดี๋ยวมันจะท้องอืด ถ้าท้องอืดมันก็อาจจะตายได้ ก็เย็นๆ นะครับผม พาทุกคนได้มาให้อาหารปลานะครับผม จบคลิป